สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน ในชั่วโมงนี้ วิชาศิลปะสาระดนตรี เรายังคงอยู่กับเรื่องของเครื่องดนตรีสากลประกอบจังหวะและดำเนินทำนองนะครับ ซึ่งในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นเครื่องประเภทที่ 4 ครับนักเรียน คือเครื่องลิ่มนิ้ว เครื่องลิ่มนิ้วคืออะไรครับนักเรียน ก็คือเป็นเครื่องดนตรีสากลชนิดหนึ่งนะครับที่มีแป้นนิ้วกดสีขาวและสีดำอยู่บนตัวเครื่องดนตรี เพื่อเอาไว้เปลี่ยนระดับเสียงของเครื่องดนตรีนะครับ เราก็จะเรียกส่วนประกอบนั้นว่าคีย์บอร์ดหรือลิ่มนิ้วนะครับนี่คือลักษณะของลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนะครับ อย่างที่ครูบอกไปแล้วว่าเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วก็จะมีส่วนประกอบนี้ เป็นนกลไกสำคัญในการเปลี่ยนระดับเสียงบนตัวเครื่องดนตรีนะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปชมกันครับ เปียโนครับนักเรียน เปียโนเป็นเครื่องดนตรีขนาดใหญ่นะครับ ถ้านักเรียนสังเกตก็จะมีแป้นนิ้วสีขาวและสีดำติดอยู่บนลำตัวเครื่องดนตรีของเปียโน นั่นก็คือกลไกนะครับที่เอาไว้เปลี่ยนระดับเสียงของเปียโนนะครับ ภายในตัวเปียโนนะครับก็จะประกอบไปด้วยกลไกต่างๆนะครับ เมื่อเราใช้นิ้วกดลงไปในแป้นนิ้วสีขาวหรือสีดำนะครับ กลไกก็จะสั่งให้ลิ่มนิ้วนั้นๆไปตีสายที่อยู่ในเปียโน ดังที่นักเรียนเห็นนะครับ ว่าด้านในจะมีสายเรียงอยู่นะครับ แต่ละสายก็มีความสั้นยาวไม่เท่ากัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยเหตุผลของระดับเสียงนะครับ เมื่อเรากดลิ่มนิ้วลงไป กลไกก็จะไปตีเส้นลวดที่ขึงอยู่ให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นเปียโนอีกแบบหนึ่งนะครับ เราจะเรียกเปียโนแบบนี้ว่า upright piano ซึ่งจะมีลักษณะไม่ใหญ่เหมือนเปียโนที่นักเรียนได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีกลไกซ่อนอยู่ภายในนะครับ ดังภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นั้น Electric Piano ครับ หรือเปียโนไฟฟ้า เปียโนแบบนี้จะไม่มีกลไกกระเดื่องในการตีเส้นลวดให้เกิดเสียงนะครับ แต่จะเป็นวงจรไฟฟ้าแทนนะครับ มีวงจรไฟฟ้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ซ่อนอยู่ด้านใน แล้วใช้แป้นนิ้ว หรือลิ่มนิ้วในการสั่งงานให้เกิดระดับเสียง Synthesizer เป็นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องลิ่มนิ้วอีกชนิดหนึ่งนะครับนักเรียน ซึ่งเจ้าตัว Synthesizer เนี่ยจะแตกต่างกับเปียโนตรงที่ว่า Synthesizer เองเนี่ยสามารถจำลองเสียงและเลียนแบบเสียงเครื่องดนตรีอื่นๆได้นะครับ เพราะด้านในมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มีโปรแกรมที่โปรแกรมไว้แล้ว สามารถเลียนเสียงเครื่องดนตรีต่างๆได้นะครับ โดยการกดปุ่มโปรแกรมต่างๆเข้าไปนะครับ ก็ยังมีกลไกในการเปลี่ยนระดับเสียงเป็นแป้นนิ้วอยู่นะครับ สีขาวสีดำนักเรียนสังเกตดูนะครับ Pipe organ ครับนักเรียน Pipe organ นี้เป็นออร์แกนขนาดใหญ่ที่สุดนะครับคำว่า pipe ก็มาจากคำว่าท่อครับนักเรียน เดิมทีแล้ว pipe organ เนี่ยใช้ในโบสถ์ของศาสนาคริสต์นะครับ ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา ตัวออร์แกนก็จะสร้างขึ้นไว้ติดกับโบสถ์นั้นๆเลยนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกไปไหนได้ แล้วก็จะมีกลไกนะครับในการให้ลมผ่านท่อเสียงแต่ละท่อนะครับ แล้วก็ใช้กลไกในการบังคับเสียงก็คือแป้นนิ้วหรือลิ่มนิ้วนั่นเองนะครับ ออร์แกนไฟฟ้าครับ อันนี้พัฒนามาจากไปป์ออร์แกนอีกทีหนึ่ง เนื่องจากว่าไปป์ออร์แกนนั้นมีขนาดใหญ่มากนะครับ ไม่สะดวกกับสถานที่ที่มีสถานที่เล็กๆนะครับ ก็เลยมีออร์แกนหรือออร์แกนไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ก็ยังจะมีแผงลิ่มนิ้วอยู่นะครับนักเรียนสังเกตนะครับ แล้วที่ด้านล่างก็ยังมีเขาเรียกว่า pedal นะครับ เอาไว้ใช้เท้าเหยียบเพื่อบังคับระดับเสียงได้เช่นกัน ฮาร์ปซิคอร์ดครับนักเรียน ฮาร์ปซิคอร์ดเป็นเครื่องดนตรีโบราณนะครับ โอ้ใช้มาเนิ่นนานแล้ว เกิดมาก่อนเปียโนอีกครับนักเรียน นะ อาจจะเรียกว่าเป็น ต้นแบบของเปียโนก็ว่าได้นะครับ ภายในก็มีกลไกในการเกิดเสียงเช่นเดียวกับเปียโนเลยครับ ลักษณะการเล่นก็เหมือนกันนะครับ มีแป้นนิ้ว นะครับ แต่ว่าที่แตกต่างจากเปียโนก็คือ ฮาร์ปซิคอร์ดเนี่ย จากที่นักเรียนสังเกตในภาพ จะมีลิ่มนิ้ว2แผงนะครับ มีด้านบนและด้านล่างนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แล้วก็ มีลวดลายที่ตกแต่งไว้บนตัวของเครื่องดนตรี คลาวิคอร์ดครับนักเรียน นี่ก็เป็น เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วในยุคแรกๆเลยนะครับ ก็ยังมีกลไกอยู่ภายในแต่อาจจะไม่ซับซ้อนเท่าเปียโนนะครับ เกิดเสียงด้วยการ ใช้กลไกไปตีสายเช่นเดียวกับเปียโนและฮาร์ปซิคอร์ด นะครับ รูปร่างก็ไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่ แอคคอร์เดียนครับนักเรียน เป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว เช่นเดียวกับ เครื่องดนตรีอื่นๆที่เราดูมา แอคคอร์เดียนเกิดจากการสั่นสะเทือนของลิ้นทองเหลืองเล็กๆภายในนะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นลิ่มลิ้นทองเหลืองบางๆนะครับเมื่อเรามีการสูบลมเข้าและออกภายในตัวแอคคอร์เดียน ลมที่เราสูบเข้านะครับ มันก็จะไปทำให้ลิ้นทองเหลือง สั่นสะเทือน นะครับแล้วออกมาเป็นเสียง ซึ่งลิ้นทองเหลืองที่อยู่ด้านในก็จะมีขนาดต่างกันนะครับมีขนาดต่างกันมีความหนาความบางต่างกัน ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดระดับเสียงต่างๆได้ตามที่เราต้องการนะครับ เมโลดิก้าครับหรือที่เราเรียกว่าเมโลเดียน นะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว ที่มีขนาดเล็ก นะครับ เกิดเสียงโดยการเป่าลมเข้าไป พร้อมๆกับกดที่แป้นนิ้ว นะครับก็จะเกิดเสียง ตามระดับเสียง ที่เครื่องดนตรีนั้นกำหนดไว้ นักเรียนลองสังเกตนะครับ เวลาเล่นเมโลเดียนเนี่ย สามารถถือได้นะครับ สามารถถือได้ นะซึ่ง ใน ปีก่อนๆนักเรียนก็จะเห็น นะครับที่บริเวณ หน้าเสาธงของโรงเรียน เราก็จะใช้วงดุริยางค์ซึ่ง ในวงดุริยางค์ก็จะมีเครื่องดนตรี เมโลดิก้าหรือมีเมโลเดียนอยู่ในวงเป็นหลักนะครับ มีประมาณ 50 ตัวของโรงเรียนเรา นะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ยินเสียงของเมโลเดียนอยู่แล้วในช่วงเช้านะครับในช่วงเชิญธงชาตินะครับ เอาละครับนักเรียน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเครื่องดนตรีสากล ประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว หรือคีย์บอร์ดนะครับ ในส่วนของวันนี้นั้นไม่มีภาระงานนะครับ ก็ขอให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ใช้ในการทบทวนหรือติดตามงาน นะครับใครที่ตามไม่ทัน นักเรียนไปเปิด YouTube นะครับแล้วเข้าไปในช่องของครู นักเรียนจะเจอบทเรียนต่างๆทั้งในวิชาทัศนศิลป์และดนตรี นักเรียนสามารถรับชมเพื่อทบทวนความรู้ได้ ในส่วนของแบบฝึกหัด จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ครูได้ทำไว้ให้แล้ว นะครับ ฝากติดตามงานด้วยนะครับอย่าให้งานค้าง ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ครับ สวัสดีทุกคนครับ